เย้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 ก็ต้องสวัสดีเพื่อนนะครับผมก็ คุณอาจจะเห็น PV หรือว่า trailer อะไรตะกี้นะครับผมซึ่งนี่ก็คือรายการ Review Anime นะครับผม ก็ผมจะมารีวิวอนิเมะกันส่วนเรื่องตะกี้คือเรื่องอะไรเราจะรับชมกันเลยนะครับผมกับการรีวิวครั้งนี้ เข้าสู่ช่วงรีวิวนะครับผมก็เราจะมารีวิวอนิเมะเรื่อง Devil Survivor 2 The Animation นะครับผมซึ่งอนิเมะตัวนี้เป็นอนิเมะที่มาในช่วงเดือนซัมเมอร์นี้นะครับผมฤดูร้อนของเรานั่นเอง ซึ่งก็มาจากค่ายเกมชื่อดังอย่าง Atlus นะครับผมซึ่งสร้างเกม RPG แนวตระกูลนี้นะครับผม หลายๆท่านอาจจะรู้จักพวก Persona Devil Children อะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็ หลายๆท่านอาจจะเคยดูแล้วล่ะ Persona 4 The Animation ก็ค่ายเดียวกันนะครับผมที่สร้างเรื่องนี้ขึ้น Devil Survivor 2 The Animation นะครับผม ก็ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าภาค1หายไปไหนภาค1ไม่มีนะครับผมมีนั่นแหละแต่ว่าไม่ถูกทำเป็นอนิเมะถูกสร้างเป็นเกมนะครับผม ก็เนื้อเรื่องคุณดูแล้วเข้าใจแน่นอนนะครับผม ก็เราจะมาเข้าสู่เนื้อเรื่องกันนะครับผมพระเอกที่เราที่เห็นกันอยู่นี้คือคุเซฮิบิกินะครับผมมีเพื่อนสนิทคือชิจิมะไดจิ ก็คนข้างๆนะครับผม ก็ลองดู PV ดูจะเห็นนะครับผม ก็ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าจะมีเทรนใหม่ตัวหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในอนิเมะเรื่องนี้ เป็นเทรนเกี่ยวกับแอปพลิเคชันตัวหนึ่งซึ่งชื่อของมันคือ Nick IR นะครับผมโดย Nick IR ตัวนี้จะเป็นแอปพลิเคชันที่อยู่ในสมาร์ทโฟนจะบอกแบบว่า ความตายของเพื่อนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผมแปลกไหมครับความตายของเพื่อน อยากรู้ไปโหลดกันนะครับผม ก็ <laughs> ทั้งสองคนนี้ก็ สนิทเฮฮากันไปนะครับผม วันหนึ่งครับไดจิก็ เหมือนแบบว่า จะบอกคุเซฮิบิกิครับเกี่ยวกับแอปตัวนี้นะครับผม ก็ทั้งสองคนก็ไม่ค่อยจะเชื่อกันนะครับผม ทั้งสองคนผมลิ้นพันกันอีกแล้วอ่ะ ก็เหมือนจะทดลองกันใช้กันนะครับผมแต่ยังไม่ได้โหลดมานะครับผมไปตรวจสอบในเว็บมัน นะครับผม ก็ทั้งสองคนนี้ก็ หลังจากทำอะไรเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านกันนะครับผมก็ต้องไปที่รถไฟฟ้าใต้ดิน ก็รอกันไปฮะแล้วก็เจอเพื่อนคนหนึ่งครับเป็นเพื่อนร่วมชั้นที่อยู่ในห้องนะครับผมเป็นผู้หญิงชื่อว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนิตาอิโอะนะครับผมนิตาอิโอะ ก็เป็นเพื่อนร่วมชั้นกันนะครับผม รู้สึกว่าไอ้เจ้าชิจิมะไดจินี่จะแอบชอบด้วยนะครับผม <laughs> ก็ รอรถไฟฟ้าใต้ดินปุ๊บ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  หลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นอยู่ดีๆเมลจากนิเกอาส่งมาหา ฮิบิกิกับไดจินะครับผม ก็ เป็นคลิปวิดีโอความยาวไม่รู้กี่นาทีบอกเกี่ยวกับความตายของเพื่อนนะครับผมก็ ไดจิก็ได้ของฮิบิกิฮิบิกิก็ได้ของไดจินะครับผม ซึ่งในคลิปวิดีโอตอนนั้นมันปรากฏไว้ว่าไดจิกับฮิบิกิจะตายในสถานีรถไฟแห่งนี้นะครับผม เอาละสิก็เริ่มลุ้นกันแล้วสินะครับผมเรื่องราวจะเป็นไงผมว่าพวกท่านไปดูกันเองดีกว่า นะครับผมมันจะมีการใช้ monster อะไรเหมือน Persona ด้วย ใครดูใช่ไหมผม Persona แล้วก็จะมีพวก monster ที่โผล่ในเกม Persona เนี่ยก็มาโผล่ในเรื่องนี้ด้วย ฮ่าก็ไปลองหาดูกันนะครับผม ก็ผู้สร้างค่ายเดียวกันนะครับ ก็ในเรื่องจะ พระเอกก็จะไปร่วมองค์กรอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมซึ่งก็สนุกมาก ผมว่าเป็นอีกซีรีส์หนึ่งเลยที่ผมจะติดตามให้จบ นะครับผมก็ รีวิวเนื้อเรื่องย่อแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมก็จะมาเสริมในคลิปนี้นะครับผม
目の前に映る問いにいつも曖昧で、その言葉で何かが変わるなんて思いもしなくて、わずかでも生まれた絆が望むなら、不完全な夢でも見失わないで。叫べ涙に濡れたこの声で、泣き晴らした君の肩抱く、迷い苦しんでも選んだこの世界は、君だけが掴むものだと、君だけが願えるものだと、呼ぶ声はもう絶やさないんだ。ずっと未来を光が追うまで。